เข้าให้ทองกันทุกท่านด้วย วันนี้เรากลับมาอยู่ในสารคดีโปเกมอนสารคดีที่อธิบายโปเกมอนทุกตัว วันนี้เราจะมาอธิบายโปเกมอนสตาร์เตอร์ Gen 6 กัน เราอยู่กับฮาริมารอน โปเกมอนผลเกาลัด เออ โปเกมอนผลเกาลัด โปเกมอนผลเกาลัดประเภทหญ้า หนามบนหัวที่ปกติจะนิ่มนั้นเมื่อสะสมพลังจะแหลมคมขึ้นและแข็งขึ้นจนสามารถทะลวงผ่านหินได้ ว้าวดู เพราะมีเปลือกไม้ที่แข็งคลุมหัวและพลังแม้จะถูกรถบรรทุกชนก็ไม่เป็นไร อู้หนูซุปเปอร์ฮีโร่ดิโปเกมอนอะไรก็มีให้อึ้งเนี่ย ฮารีบอบอกบอกฮารีบอกโปเกมอนเกราะหนามประเภทหญ้า ตัวป้อมดิ เปลือกอันทนทานที่หุ้มตัวอยู่นั้นจะสะท้อนการโจมตีของศัตรูแล้วตอบโต้กลับด้วยหนามแหลม อุ๊ยยังไม่หมดดีกว่าเลย จะใช้ตัวชนกับกันในหมู่พวกพ้องเพื่อทำให้ขาและเอวแข็งแรงขึ้น โอ้หนูนิสัยแม่งโคตรเหี้ย มีนิสัยใจดีไม่เป็นฝ่ายเริ่มต่อสู้ก่อน หนูตัวป้องแบบนี้นะ ไปกันที่บาริกาออนะบาริกาไม่ใช่ดิบาริการอสมันก็มาเกราะหนามเหมือนกัน ประเภทหญ้าต่อสู้ มีพลังขนาดใช้ตัวชนรถถังหนัก 50 ตันให้พลึงช่างมันเถอะท้องได้จะปกป้องพวกพ้องโดยใช้ตัวเองเป็นโล่กำบังอึดจริงๆ เมื่อตั้งท่าป้องกันโดยการปรากฏกำปั้นไว้ตรงหน้าแล้ว แม้จะโดนระเบิดเข้าจังๆก็ทนได้แม้ดูพลังป้องกันนี้กับพลังป้องกันพิเศษแม่งเท่ากันอย่างกับแกะไปต่อกันที่ตัวต่อไป ฟอกโก โปเกมอนจิ้งจอกประเภทไฟไม่จิ้งจอกไฟวะ พอได้กินกิ่งไม้จะแข็งแรงขึ้นและ พบไอร้อนที่มี อุณหภูมิเกิน 200 องศาออกมาจากหูทางที่มีขนาดใหญ่โต ใช่ใหญ่โตแล้วก็น่ารักด้วย ไปต่อกัน ไม่หมด ถือกิ่งไม้เดินเคี่ยว กินแทะขนม จะพบไอร้อนออกจากหูเพื่อ ข่มขู่ฝ่ายตรงข้ามข่มขู่แล้วหนูไปที่ เท น่า โปเกมอนจิ้งจอกประเภทไฟเทเลน่ามากกว่าไหม จะเสียบกิ่งไม้ไว้ที่หางจะต่อสู้โดยจุดไฟ ที่กิ่งไม้ด้วยความร้อนจากการ เสียดสีของขนที่หาง พอดึงกิ่งไม้ออกมาจากหางจะเกิดการเสียดสีแล้วทำให้ติดไฟ จะ สะบัดเปลวเพลิงเพื่อส่งสัญญาณให้พวกพ้อง กี่นาทีแล้ววะโอ้10 นาทีไปที่มาฟ็อกซี่กันเลย เฮ้ยกูไม่ได้อธิบายประเภทมัน ธาตุไฟโอเค มาฟ็อกซี่โปเกมอนจิ้งจอกเหมือนเดิม ประเภทไฟพลังจิตไม่ไฟวะ เมื่อเพลิงมอดแล้วไฟที่ ลุกไหม้บน ปลายกิ่งไม้เพื่อรวมสมาธิแล้วจะมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต ความคุ้น ควบคุมวังวนไฟเปลวเพลิงที่ร้อน 3,000 องศาด้วยพลังจิต และจะ ล่อมศัตรูในวงเวียนและเผาจนมอดไหม้ แหมหนูโหดเหมือนกันนะหนู ตัวนี้พี่ชอบไม่ใช่ตัวนี้นะเคโรมัสสึ โปเกมอนกบฟองประเภทน้ำกบน้ำไปซะ จะปล่อยฟองจากหน้าออก จะปล่อยฟองออกจากหน้าอก หัวคอนะ หน้าคอเอ๊ะหน้าอกนั่นแหละและหลัง จะหยุดการโจมตีด้วยฟองที่มีความยืดหยุ่น เพื่อ ลดความเสียหาย ปกป้องผิวด้วยการใช้ฟองที่ละเอียดปกคลุมร่างกาย จะ สแองอแสงแสงไม่ถูกแสง จะเสแสร้งทำเป็น เหม่อลอยแต่จะ คอยเฝ้ามอง รอบข้างโดยไม่ คลาดสายตา <coughs> ไปต่อกันที่ เกโคกาชิระ โปเกมอนกบฟองประเภทน้ำ <coughs> พี่อาจจะไม่สบาย จะคว้าก้อนหิน ที่ปกคลุมด้วยฟอง สามารถ เล็งให้โดน กระป๋องเป้าที่อยู่ห่างออกไป 10-30 เมตรได้ เพื่ออาจจะมีเสียงเข้าเพราะว่า แม่พี่มาบ้าน ไป โอเคถึงไหนแล้วนะ เรียงตัว เบานั้นไม่แพ้ใคร เรียกตัวเบานั้นไม่แพ้ใคร สามารถ ปิดชีพ ปีกปออีนอปีน สามารถปีนขึ้นยอดตึกที่สูงเกิน600 เมตรได้ใน1 นาที โหดเกินนะหนู ไปต่อที่เกโคกะ เกโคกะโปเกมอนนินจา กบนินจาไปซะ ประเภทน้ำความมืด จะบีบอัดน้ำสร้างดาวกระจายขึ้นมาเมื่อคว้าให้ หมอมุนนอมุน ให้มุนด้วยความเร็วสูง แม้แต่เหล็กก็ยังขาดเป็นสองท่อน พรุงโพรงไม่โพรง ไปมา ราวกับนินจา จะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพื่อ หลอกล่อแล้ว เชื้อเชิดเชือด ชอเอือดอเชือดชอเอือชอเอือนอเฉือนเฉือดเฉือนด้วยดาวกระจายน้ำ โอเคเราจบไปกับไอ้พวกนี้ โอเคหัวข้อคลิปวันนี้อาจจะยาวหน่อยโอเคอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ในภายภาคหน้าสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยอย่าให้ไม่กดพี่จะส่ง เกโคกะไปใช้ดาวกระจายน้ำปาดคอน้องๆ โอเคบ๊ายบาย